สวัสดีครับ ผมนายก้องภพเพชรชัยภูมิ จะพาทุกคนมาศึกษาประวัติของหมู่บ้านสว่างพัฒนา อำเภอบ้านแท่น ตำบลบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมินะครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้าน อสม และชาวบ้าน เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านสว่างพัฒนาครับ
สว่างพัฒนา มันเป็นชื่อของหมู่บ้านที่ผู้นำสมัยนั้นน่ะ เป็นคนตั้งขึ้น ตั้งขึ้นแบบมีเจตนาว่าอยากให้มันบ้านเนี่ยจะได้พัฒนาขึ้นประมาณนี้แหละ แต่ก่อนก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่จะมาเป็นสว่างพัฒนามันเป็นหมู่บ้านชื่อบ้านหัวสา บ้านหัวสาคือที่ไปที่มาคือ บ้านหัวสานี่คือเป็นส่วนหนึ่งของหมู่สามบ้านแท่น ที่นี่หมู่สามบ้านแท่นมีสาลูกหนึ่งคืออยู่ตรงวัดบันลังน่ะ พอพอบ้านมีอยู่ฝั่งทางนี้เขาเลยบ้านเอิ้นบ้านหัวสาเมื่อก่อนเนี่ยหลังจากบ้านหัวสามันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งของของบ้านแท่นก็เลยมาเปลี่ยนเป็นชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านสว่างพัฒนา อันนี้คือคือ คือความหมายบ้านสว่างพัฒนานี่เป็นเป็นคน เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นใหม่ จากดั้งเดิมเป็นบ้านหัวสาที่คนรุ่นเก่าทั่วๆไปจะรู้ว่าเป็นบ้านหัวสา แต่ ซึ่งบ้านสว่างพัฒนาก็ตั้งมาที่ก็บ่บ่กี่ปีหรอกก็ประมาณ สี่สิบปีสามสิบสี่สิบปีแล้วแต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นบ้านหัวสา ในส่วนบ้านสว่างพัฒนา มีแนวใดที่จะแนะนำ มันก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านในเขตเทศบาลเนาะก็ บ่ว่าภูมิประเทศหรือว่าหรือว่าอารยธรรมหรือว่าส่วนต่างๆมันก็คล้ายๆคือวัฒนธรรมหรือว่างานบุญงานประเพณีส่วนส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นคล้ายๆเป็นบ้านเดียวกันกับบ้านแท่นหมู่สามอะ เพราะว่าเราบ่ว่ากิจกรรมอิหยังก็รวมๆกันแม้แต่โควตาก็ใช้โควตาเดียวกันกับบ้านแท่นหมู่สาม ว่ากิจกรรมทั่วไปก็บ่ว่างานบุญพระแท่นงานบุญปั้นข้าวจี่หรืองานประเพณีที่เป็นงานประจำอำเภอนี่ คือเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันเป็น บางที่อาจจะว่าบ้านแท่นแต่ว่าบ้านสว่างก็คือส่วนหนึ่งนั่นแหละของของของกิจกรรมทุกกิจกรรมของของคนบ้านแท่น แต่ส่วนที่ ที่แยกออกมาที่เป็นเอกเทศว่าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านสว่างจริงๆก็ ก็มีวัดเป็นของเจ้าของเนาะเป็นวัดของเจ้าของแล้วก็มีพระครูก็มีพระครูประจำอยู่วัดซึ่งก็เป็นพระครูที่เป็นเจ้าคณะตำบล ที่ดูแลในเขตปกครองของตำบลบ้านแท่นในเขตหนึ่งพระครูอรุณธรรมสุธีเราดูแล เขตปกครองของบ้านแท่นบ้านโนนสะท้อนบ้านโนนขอนบ้านท่าเชียงถิ่น บ้านหัวนาซึ่งก็เป็นเขตปกครองของเราซึ่งเราก็ประจำเราจำพรรษาอยู่บ้านสว่างเราก็ เราก็เป็นคนพื้นเพของบ้านสว่างเองที่บวชมาตั้งแต่
สวัสดีครับผมอสมนะครับฉลองดังชัยภูมิครับ ถ้าจะถามเรื่องบ้านสว่างพัฒนาครับก็บ้านสว่างพัฒนาก็ตอนแรกๆก็เป็นบ้านแท่นเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้าเป็นบ้านแท่น
แล้วก็แยกมาอยู่อีกคุ้มหนึ่ง
จ้า
ต่อมาต่อมาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเจริญขึ้น
เป็นสว่างพัฒนา
ครับก็เลยแบ่งเป็นแบ่งเป็นชุมชน
อืม เออ
เรียกนี้เขาเรียกว่าชุมชนสว่างพัฒนาหมู่ที่สิบเอ็ด
จ้า
แล้วอีกฝั่งหนึ่งหน้าโรงพยาบาลไปนู้นก็เขาเรียกว่าสว่างสามัคคี เป็นหมู่ที่สามเป็นหมู่เดิมของบ้านแท่น
เออ
ชื่อว่าสนุกนามสกุลภูศักดิ์หมู่สิบเอ็ด อำเภอบ้านแท่นตำบลบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ สองแล้วเป็นพยาบาลตะกินเป็นหมู่สามน้ำมันแทน เป็นกำนันสองเป็นพยาบาลเพิ่นเลยแยกหมู่บ้านเป็นหมู่สิบเอ็ดเพิ่นรู้จักว่าหมู่สิบเอ็ดมันดีเพิ่นก็เลยเฮ็ดตั้งเป็นหมู่บ้านใหม่
ผมขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ และหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นข้อมูลความรู้ให้กับผู้ชมและผู้ฟัง แล้วเจอกันใหม่ถ้ามีโอกาสครับ บ๊ายบาย